มาปีที่สามนี่ก็จะเข้าปีที่สามแล้วเนาะ
พู้นแหล้วเนาะ
อืม
ถ้าปีที่สามมันบ่ติงคิงเราก็จงเบิ่งต่อไปค่ะ
อืม
<laughs> ยังเบิ่งต่อไปอยู่เนาะ
ช่วย ช่างยายติดอืมแล้วไม่ไม่มาบ้านลุง
มาฟังมาดามจำลองนะคะตอนนี้
ไม่ตามดูเลยยายกลับมากดให้คือเจ้าคือ
เก่า
เก่าจ้ะ
อืม
เจ้าอย่าว่าจังสั่นแหมเนาะบางที่เขาก็ไปทำธุระเขา
อืม แม่นค่ะ
เขาก็สองสามวันเขาก็มามากดให้เขาแน่ชุ่มเจ้าก็อย่ามาคูไหลแหมเฮ้ย
อืม กดให้นำกันนั่นล่ะเนาะอยู่นำกัน
เออคันเอ อคันว่าพัดออกจากลุงพลบ่ติดตามหาคูแต่ชุ่มข่อยเนาะ
สวัสดีครับพี่หยงด้วยนะคะสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
อ๋ออย่าคูหลายเห็นว่าเพิ่นเป็น
จ้ะ
เอฟซีก็ได้อืม
ขอบคุณค่ะ
ไผสิไปไสเนาะ
อืม
ก็บางวันบางเทื่อก็ไปทำธุระบ้าง
ไผสิไปไส บางที่เขาก็ไปทำธุระเขาก็กลับมาคือเก่า
จักเล็กจักน้อยแหล้ว
อืม
อันนี้รถออกจากลุงพลเลิกติดตามพะนะห่วยข่อยก็ไปเห็นว่าเพิ่นเป็น
<chuckles>
เอฟ ซี ผู้น่าฮักก็มีแต่คู
แม่นเนาะ แม่นเนาะมาเบิ่งนำกันแหน่เด้อค่ะ
คูพอปานอันงู
คุณกุหลาบขอบคุณหลาย
งูเห่า คู่คู่อยู่
ๆ เด้อค่ะ
เนาะมันบ่ถือลักษณะเด้
กลับมาคุยกับมาดามจำลองก็ได้เด้อ กระโดดมาช่องน้อย
โฆษณาเดียวหนึ่งในโลกคือยูทูบเบอร์บ้านลุง
ๆก็ได้เด้อ อยู่นำกันนี่ล่ะ
บ้านกกอกใครๆก็มาดู
สิไปไส
จ้ะแม่นบอกใครๆก็มาดูดูดูยายติดตามมาตลอดเหมือนหนูติดเหมือนหนูติดยายยายยายติดหนูอันนี้ก็บ่จักแล้วบางที่ยายก็ติด เอฟ ซี ก็ได้อะถ้าสมมติว่าช่องยายเหมือนช่องแม่พีนี่สงสัยค่อยจะผูกคอตายใต้ต้นมะ
น้องแอนห้ามอ่านให้อ๋อ
<chuckles>
เขือคือเพราะคอยบ่ได้เว้านำเอฟ
โอ้ย
อ๋อโอเคค่ะ
ซี
โอเคค่ะ
เห็นบ่แม่พี่นะเพิ่นไล่สดบ่ได้เพิ่นทำแต่คลิปงึดงัดค่อยค่อยงุดงิดโลดอืมค่อยนะอยู่แต่กับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ อืม
เอฟ ซี นะฝาชีไม่ค่อยได้อยู่ค่ะ
แม่นค่ะโอ๊ย
ทำไมถึงว่าไม่ได้อยู่โอ้ยก็ฝาชี้
เว้าถูกแทๆ
เอาก็แม่นตัวละ
อืม
คันอยู่กับฝาชีชั่วโมงหนึ่งเพิ่นเอาแล้วเป็นหยังบ่
<laughs>
มันมาโลดมีแตน
แม่นค่ะ
แม่นอยู่บ่เจ้าเว้า
แม่นค่ะ
เอ้ ยแม่นได้คอยเว้านะคันอยู่นั่งอยู่กับฝาชีและแตนต่อก็มาและต่อยกันอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊กเพราะฉะนั้นคอยก็เลยบ่อยู่กับฝาชี
มัน มาแล้วมันต่อยกัน มันก็
คอยมาอยู่กับ เอฟ ซี ดีกว่าสบายเออสบายใจและสบายตาด้วย
มันก็ลิ้นกับฟัน <chuckles>
เรื่องของฝาชีตอนเย็นค่อยอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
นะจ๊ะ
เว้าถูกเว้าถูก
สวัสดีค่ะพี่ติ๋ว สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
มาดามมาหน้าบ้านลุงพลทุกวันนะจ๊ะอาจจะมากดให้จริงบ่คันคอยมาแล้วชุมเจ้าบ่มากดระวังเด้อคอยจับลงหม้อเบิดเด้
สวัสดีครับพี่โสพลบอกเยี่ยม
อืม
<chuckles>
จำไว้เด้อคอยสัญญากับเจ้าแล้วได้เจ้าก็สัญญากับคอยแล้วเออ
กระโดดมาช่องน้อย ๆ แหน่เด้อค่ะ สิมาอยู่กับมาดามนี่ล่ะ
ถ้าวันใดยายไม่ มาอยู่หน้าบ้านลุงพลถ้ายายมาอยู่แล้วไม่มีใครเบิ่งแล้วไม่มีใครเข้ามาเบิ่งยายยายจับลงหม้อบนเลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ลงหม้อแล้วก็ให้ไป
ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
จับใส่หม้อไปแล้วยายก็จะ ให้ไป แก้ไขอยู่ในหม้อพากันตีกันอยู่ในหม้อแล้วยายก็จะปล่อยออกมา
มาฟังมาดามนะคะ คุยกับเอฟ ซี น่ารักนะคะตอนนี้
สวัสดีค่ะพี่ติ๋วเมื่อคืนฝนตกไหมคะ ค่ะ สุพรรณบุรีตกแรงมาก ทั้งลมทั้งฟ้าทั้งฝนฟ้าโจ๊ะ
อืมอย่าเอามาเด้อ
มาเคบพร้อมบอก
อันลมน่ะบ่เอา
เอามาโลดเอามาเคบมาโลดมันสิได้กินเห็ดเพาะหลายๆ
ฝน ฝนงามๆอ๋อ มันสิได้กินอยู่ดอก
ค่อยก็คือกันค่ะ
<chuckles>
อ่าพรจากนอร์เวย์ ค่อยก็คือกันนะคะสวัสดีค่ะยายออกจากมีเพื่อนพี่น้องคุยม่วนสนุกสนานมีความสุข ในช่องยายจ้าจ้าขอบคุณค่ะฮ่าฮ่ากลัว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 
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ ยาย
กลัว
กลัวยายจับลงหม้อ
ไม่อยากลงหม้ออ่าถ้าไม่อยากลงหม้อก็ต้องมาอ่า
อา
ก็จ้องจงมาจงมาเลยแล้ว นะจ๊ะ อืม อ๋อ ทุกคนค่ะยายเวลาอยู่กับฟ้าชีจะพูดกันไม่ค่อยน่า
<laughs> อืม
ไม่ค่อยเข้ากันใช่ไหม
นั่นแหละ
ความคิดเห็นไม่ตรงกันโลดถ้าถ้าอยู่กับฟ้าชีนะเรื่องจริงได้
อืม
อยู่เพียงนิดนิดหน่อยสองนาทีนี่ไม่เป็นไรหรอกเออถ้านั่งเป็นชั่วโมงแล้วเอาได้ได้ มาดิความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วมันเริ่มมาแล้วโตแตนค่ะเอออะไรก็มาเบิ
<laughs> มาสิเรื่องนั้นก็มา
ด
เรื่องนี้ก็มา เรื่องเล็กก็มา
เรื่องนั้นก็มาเรื่องนี้ก็มาสักกระเบือยันเรือรบถ้าอยู่กับฟ้าชี
เดี๋ยวก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นก็
แต่ถ้าว่าไม่อยู่กับฟ้าชี
<chuckles> ถกเถียงกันแล้ว
มาอยู่กับ เอฟ ซีเนี่ยเอออืมทำร้ายเด้
ขอบคุณสิบสาม ท่านนะคะ
อันนี้ก็ได้
มาเด้อมาเด้อ
อืมมาดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอฟ
มาคูณหกแปดสวัสดีค่ะ
ซี พี่ยงสวัสดีค่ะ พี่โสพลสวัสดีค่ะ
ก็กดไลค์ทุกวันจ้าคุณยายดวงฤทัย ฮ่าฮ่ากลัว
พี่พัฒนาสวัสดีค่ะ พี่พัฒนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
กลัวกลัวไม่อยากลงหม้อเออดีจ้ะดีจ้ะดีจ้ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
อืม
ดีจ้ะ
คุณเหล่าคามสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนุ่มรัตนะเออดีดีที่สุดดีที่สุด อ้อคอยยังบ่เห็นอันชุดรอไปหยังชุดรอบ่สบายบ่
ขอบคุณค่ะ คุณเหล่าคามขอบคุณ เอฟ ซีทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ชุดรอไม่สบายเหรอหรือว่าชุดรอติดโควิดวะ ไม่เห็นมาเลยว่ะ อ่า เปิดช่องไวๆ เปิดช่องไวๆ ได้ยินแต่เสียงหญิงแม่เจ้วเจ้ว ใช่ค่ะยายสลับเอาช่องสาวรถไลฟ์บ้าง ค่ะ โอ้ยคอยก็หู้อยู่ดอกแต่ว่า ก็อยากให้เขาทำงานเองเนาะอะไรก็มีแต่แม่อะไรก็แม่ถ้าเกิดว่าแม่บ่มีแล้วเขาจะพึ่งใครอ่ะ เขาก็บอกให้เขาสลับอยู่ เดี๋ยวค่อยจะมาอยู่พรุ่งนี้
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
พรุ่งนี้ก็จะถือมาแต่แต่ถ้าว่าค่อยถือมาแล้วเขาก็ไม่มีโทรศัพท์ให้บุญรอดเล่น แต่ว่าบุญรอดไม่เล่นก็ได้หรอกไม่ไม่ต้องเล่นหรอกเกมเกิมเบิ่งเต่าเต่านะ
อื
แต่ว่าเดี๋ยวก็จะซื้อโทรศัพท์ให้บุญรอดอยู่ให้มันถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนแต่ชาติไหนก็ไม่ทราบ
เอ้าคนไปไหนกันหมดเนี่ย
อืม
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ รางวัลที่ห้าก็ซื้อได้
ยาย ยายโหดร้ายจะให้ เอฟ ซี ลงหม้อเออก็ธรรมดาเนาะมีข้อแม้เด้
คุณคุณไลวันนะคะสวัสดีค่ะคุณไลวันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ฝนมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
ค่ะ คุณชุนทีตกมากเลยค่ะ
ช่วยกันๆตอนนี้
กดให้
สวัสดีค่ะ
ฟัง
ยาย
พี่
มาดาม
ตลอด
ไลวัน
นะคะพูด
ค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
ยายลองแต่ไม่เคยคอมเมนต์ส่งหัวใจให้ตลอดดูอยู่
เพราะ ๆไปเรื่อย ๆนะคะ
บาง บางพีชัดเจนค่ะขอบคุณค่ะบางพี ดันดันยายเก้าหมื่นซับเด้อ อยู่กับสามีนานไม่ได้คือกันอ้าวเจ้าก็เป็นคือกันบอก บ่แม่นเป็นแต่ข่อยติ
<laughs> เป็นทั่วโลกสิ โอ๊ย
เป็นทั่วโลกโดยเฉพาะคุณต่อ ที พี สกินเอ้ย พี ที อัน
<laughs>
ทีซี
ทีซีพี
ทีซี
นี่โหกัดกันตลอดเลยกับหนูนาอืม
<chuckles> เขาคงจะ
อืมอยู่
ชแนล
เป็น
อยู่ไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีเอาเลยได้
เขาก็คงจะเป็นวัน
ตูค่อยจนไล่สดบ่ได้ชุมเพิ่นของ
อืม
อืม
ขึ้น
<chuckles>
ของขึ้นอะไร
พี่ลองหาแว่นอ่านหนังสือใส่บ่ค่อยอ่านออกอยู่
อืม ขอบคุณนะคะขอบคุณเก้าท่านนะคะ
จะได้ไม่ต้องขยี้ตา
หึ ติดเหลืองบ่นี่มันถึงไม่ขึ้น
คุณกุหลาบขอบคุณนะคะ
อันไหน
ของหนู
เดี๋ยวแม่ถิ่น
ยิงแม่
นะแม่
ลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นใหม่อีกนะคะ
อย่าจมตาถาเด้อบ่ได้จมดอกอืมต่อไปค่อยจะบ่จมดอก
โฟกัสจมตาถาดอกสุวรรณสุวรรณนี้ตาถาสบายแล้วไม่ต้องมาส่งยายรอง
อืม แม่นจะมา จมจม
เอาแต่ก่อนได้มาส่งเจ้าเดี๋ยวนี้มา
มาส่งเดี๋ยวนี้มาคนเดียว
เจ้าขี่รถจักรยานมาเองเลย
ไม่ใช่เขาบอกว่าอย่าจมตาถาเด้อ
อืม บ่ได้
เขาว่าแบบนี้อ่า
ขออนุญาตลงกันแล้วกันติดเหลืองแน่เลยเนี่ย
อย่าจมคืออย่าเว้าโอ้ติดเหลืองเขาตรวจสอบ
จัก
อย่าจมคืออย่าบน
อืม
อ่าเขายังอันนั้น
มาฟังมาดาม
มันเมื่อกี้นี่ของแม่นี่ก็ยังติดเหลือง
อย่าเทศ อย่าเทศอย่าเทศสามีหลาย
คุณ
ปาชีหลาย
ดูคุณดูดวงจันทร์คิดถึงเช่นกันค่ะพี่ติ๋วอืมจ้า
ยายบอก ยายจะไม่ ยายจะไม่จมแต่ยายจะเทศเอา
มาอยู่ที่ร่มตาขบ
จมไม่จมก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาเพราะว่า F ค่อยส่งให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่อืมเนาะ ยายจ๋าสองวันนี้ คนดูยาย เออบอกสองวันนี้มันเป็นอย่างจะฮิตบอกฮิตหรือฮอต
อืม อืม มันเป็นตา
อ๋อบ่เป็นหยังดอกก็ดีแล้วเจ้าบ่ดีใจนำ
มันเป็นตาเบิ่ง
อืม
ข่อยบ่ข่อยคนเบิ่งหลาย
สวัสดีครับคุณเหลาคำนะครับให้หัวใจ
แม่นค่ะ
อืม
พลังบวกมาสามดวงครับ
แม่นยาน
คุณเหลาคำบอกว่าสู้ๆนะครับครับผมขอบคุณครับ
แม่นยาย น้องแอนดี้คนสวยสวัสดี
ให้กำลังใจเนาะ
รอบสองค่ะพี่ติ๋วยายไปไหนหนูไปด้วยช่วยสองบาท
หนูนาเพชรสมรทีวี